มาต่อกันที่เรื่องนี้นะคะ เป็นความร่วมมือค่ะที่เกิดขึ้นระหว่างเทศบาลทุ่งสง รวมทั้งมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ ที่ได้รับทุนการสนับสนุนจากบพท มีการจัดโครงการที่มีชื่อว่า มหกรรมฟื้นใจเมือง ณ ทุ่งสงค่ะ
เทศบาลเมืองทุ่งสงร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากร สมาคมเพื่อการพัฒนาศิลปะและหัตถศิลป์ไทย ภายใต้ทุนจากหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม จัดพิธีเปิดงานมหกรรมฟื้นใจเมือง ณ ทุ่งสง สะท้อนวัฒนธรรมชาวนครศรีธรรมราช ต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติค่ะ
ตลาด สินค้าทางวัฒนธรรมเนี่ยสามารถทำรายได้ให้แก่ชาวบ้านที่มาร่วมกับเราที่ทุ่งสงเนี่ยนะครับ นับว่า เป็นทั้งงานศิลปวัฒนธรรม แต่ขณะเดียวกันก็เป็นงานเศรษฐกิจฐานรากด้วยที่น่าภูมิใจนะครับ
มูลค่าเรา approach ที่เราทำเนี่ยขึ้นจากการทำให้มันเกิดมูลค่า ชาวบ้านสัมผัสได้ว่าทุนวัฒนธรรมเขาเนี่ยขายได้ เพราะฉะนั้นจากมูลค่าเนี่ยถอยกลับมาเขาก็จะอยากฟื้นคุณค่า การฟื้นคุณค่าตรงนี้จะเริ่มสาวลงลึกขึ้นว่า รากเหง้าประวัติศาสตร์เพื่อดึงมาให้มันเป็นอัตลักษณ์ของพื้นที่
จากการวิจัยที่บพทดำเนินการจัดสรรทุนวิจัยและนวัตกรรมเพื่อพัฒนาพื้นที่มาอย่างต่อเนื่อง มีเป้าหมายคือทำให้คุณค่าเกิดเป็นมูลค่า ชาวบ้านจะต้องสามารถสัมผัสได้ว่าทุนทางวัฒนธรรมของพวกเขาสามารถสร้างเป็นมูลค่าได้โดยการดึงอัตลักษณ์ของพื้นที่มาทำให้เกิดรายได้ค่ะ